โอ้ขึ้นมาเอ้ยเกือบโดนเกือบโดน เอาเบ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 าลง เฮ้ยขึ้นเย้แล้วครับไซเรนเฮดวิ่งตามมาแล้วเจ้าเปาเร็ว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 ไซเรนเฮดมาทางนี้เร็วนี่เจ้าเปาไป ตามไปแยกกันเร็ว สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กันที่ Lemon Tree Cafe อีกแล้วครับแต่วันนี้ เราเคยมาหลายรอบแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าที่ตอนนี้เขามีของให้เด็กเล่นเพียบเลย เหมือนกับที่เจ้าเปาเล่นอยู่คันนี้ครับเป็นโกคาร์ทครับเพื่อนๆ อันนี้ เดี๋ยวคุณพ่อถอยไปเจ้าเปาไปอยู่นู่นแล้วนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทัวร์กันครับโดยสถานที่ของเราก็คือจะเป็นรอบนี้ เดี๋ยวดูเจ้าเปาก่อนคุณพ่ออยู่บนรถนะ รถนี้เจ้าเปาบอกว่าผู้ใหญ่ขับได้ด้วยนะครับ เจ้าเปาไปยัง นี่เจ้าเปาอยู่บนรถอีกคันหนึ่งนะเพื่อนๆแต่เหมือนจะไปไม่ได้ครับไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราเลาะทางไปครับ นี่มีสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆเฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ระวังดีๆระวังชนคนอื่นนะ โอ้โห โอเคครับตอนนี้ก็ เราลัดเลาะมานะครับ แล้วเขาจะมีจักรยานนะให้เด็กๆขี่ด้วยนะครับเพื่อนๆนอกจากรถ ฟอร์มูล่าวันเว้ยอยู่ ชนพอแล้ว มา โอเคครับไปตามกันต่อครับ นี่ก็คือขับมาเดี๋ยวอันนี้สามารถขับวนรอบได้เลยนะเพื่อนๆไปแล้วครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวโค้งมาครับ ไปครับไปครับเราวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมน้ำใสนอกจากนี้เดี๋ยวที่นี่ยังมีเรือเป็ดด้วยนะ โอเคครับตอนนี้เราขับมาวนมาจนถึงล้าวกระต่ายครับเพื่อนๆนี่ มีกระต่ายอยู่ในนี้เต็มเลย โอเคไปแล้วครับ นอกจากนี้นะที่นี่ยังมีแทมโพลีนให้เล่นด้วยนะ เป็นแทมโพลีนอันใหญ่เบิ้มเลยครับเพื่อนๆโอเคเยอะแล้วครับไซเรนเฮดวิ่งตามมาแล้วจะเอาเร็ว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 เฮ้ยมันตามมาแล้วเร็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 ว โอ้ย ดีนะรถเราเร็วครับเพื่อนๆหนีมาได้คือที่นี่รถเขาให้เด็กเล่นนะเยอะมากเลยนะ มีหลายแบบมากครับ โอเคครับไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เราวนมาครบหนึ่งรอบแล้วนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราจะไปกลับไปที่เดิมครับ ในที่สุดเราก็ครบรอบครับ คราวนี้ก็คิดว่าน่าจะแบตหมดนะเพื่อนๆโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่สนามเด็กเล่นของที่นี่ครับ นี่สนามเด็กเล่นมีที่ปีนป่ายเยอะแยะเลยครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ปีนหน้าผาขึ้นไปนะครับเอาละครับตอนนี้เจ้าเปา ปีนหน้าผาขึ้นไปอยู่นะโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยสูงมากสูงมากนี่ครับลงจากหน้าผาอยู่นะตอนนี้ ฮึบฮึบได้แล้วครับ โอเคครับตอนนี้ขึ้นสะพานมาแทนนะครับ เฮ้ยมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยเอามาครับอันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปนะครับ ฝั่งข้างล่างก็ยังมีของเล่นอีกนะนี่ไปนะครับ บนทางนะปีนขึ้นมาด้านนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูว่าริมนู้นน่ะตอนลงอะลงยังไงนะครับ
Okay.
โอเค นอกจากนี้ยังที่นี่ยังมีพวกจักรยานด้วยนะเดี๋ยวถ้าเปา จะไปลองเป็นจักรยานขาไถไหม เฮ้ยทางนี้ก็เป็นทางลงสไลเดอร์ครับ ไปครับสไลเดอร์สีชมพู ให้มันเป็นสีชมพูอ่ะพอไปก่อนใช่ไหม อย่าไปครับพอไปแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ รับแล้ว วู้ฮู้ โอ้ย สุดยอดไปครับ อ๋อแล้วก็มีชิงช้าด้วยนะ เฮ้ยเอาโอเคโอเคเดี๋ยวจะมาเล่นอันนี้นะเดี๋ยวผมพอเล่นอันนี้ เฮ้ยมีที่ปีนป่ายแบบนี้ด้วย เฮ้ยดีนะที่เนี้ย สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆโอเคโอเคให้เจ้าเปาเล่นชิงช้าไปก่อนนะครับ เออเกือบไปก็จะเป็นม้ากระดกนะครับ ใช่มันคือของเล่น ไงอยู่ นี่ครับโยกขึ้นมาเอ้ยเกือบโดนเกือบโดน เอาเบาๆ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 ลง เฮ้ยขึ้น <laughs> ขาของมันครับเจาะรูลงไปตรงนี้เห็นไหมเป็นรูเลยอ่ะไหนๆเจ้าเปาลองทิ้งลงไปให้ดู โอ้โหพอดีเป๊ะ ยังกะไว้ นี่ไม่เท่านั้นนะ ยังมีที่ปีนป่ายแบบนี้ด้วยทาซาน <laughs> ตอนนี้เจ้าเปาจะกลายเป็นทาซานอ่ะเดี๋ยวพ่อจับไปให้ก่อน ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรถกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราขับรถพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปหากระต่ายกันบ้างนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ดูกระต่ายกันนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วหนีเราเจ้าเปาเฮ้ยเซเลเฮดกระสือวิ่งตามเจ้าเปาไปครับเพื่อนๆเฮ้ยเปาวิ่งเร็ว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 โอ้ย เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไปแล้วครับเพื่อนๆไปดูกันครับว่าแถวนี้มีอะไร นี่มีแทมโพลีนตรงนี้นะครับ กระโดดกันสนุกฝั่งนี้เป็นไรครับเจ้าเปา อ๋ออันนี้น่าจะทำเป็นบ่ออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ
อุ้ยบ่อเลี้ยงไก่
เฮ้ย อาจจะเป็นบ่อเลี้ยงเป็ดก็ได้
บ่อเลี้ยงไก่
ไม่มันต้องมีเป็ด เพราะจำได้แล้วที่เนี้ยเขาลงรูปว่ามีเป็ดอยู่ แต่อยู่ไหนไม่รู้ ไปครับตอนนี้เรามาถึงล้าวของน้องกระต่าย กระต่ายน่ารักครับเพื่อนๆตาสีแดงนะตัวเนี้ย ใช่แล้วก็มีอยู่ตรงนู้นหนึ่งตัวแล้วก็ตัวสีดำนี่ครับ เจ้าเขี้ยวกุดเนี่ยก็คือ ไม่ยอมนั่งอยู่ตรงพัดลมอย่างเดียวเลย ก็มันเหมือนเขี้ยวกุดนะเพื่อนๆดูดิเหมือนเขี้ยวกุดไหม เนี่ยโคตรเหมือนเขี้ยวกุดเลย
มาหา
เสร็จแล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งข้างในมีปะ อ๋อข้างในก็มีอีกครับอ๋อมันมีบ้านของมันอยู่
Okay.
<laughs> เขี้ยวกุดมันไม่อยากเล่นกับเปาครับ คือมันนอนนิ่งเลยส่วนเจ้าเปาก็จะไปจับมันครับ โอเคเฮ้ยหัวขี้พ่อเพิ่งเห็นอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
มันก็มีแต่ละลูก
เราพ่อไม่เห็นเลยเนี่ย แอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับเพื่อนๆแบบที่นี้กิจกรรมเยอะมากครับ ไปโอเคครับตอนนี้เราออกมาโดยใช้เรือเป็ดตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ถอยหลังครับบังคับหน่อยครับ เดี๋ยวถอยอีกนิดหนึ่งครับเดี๋ยวถอยอีกนิดหนึ่ง โอเคเต็มตัวเดินหน้าครับ เลี้ยวขวาเต็มกำลังครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปหาคุณแม่กันโดยใช้เรือแทนที่เราจะเดินไปนะเราไม่เดินนะเราใช้วิธีการขับเรือเป็ดไปครับเดี๋ยวเราจะไปหาคุณแม่กันครับ เขาก็จะมีแบบโต๊ะให้นั่งตามซุ้มอย่างเงี้ยรอบเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เป็นไงดีไหม ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆนี่ในบรรยากาศรอบๆครับ ทุกคนก็มากินข้าวกันเสร็จแล้วก็มาเล่นกิจกรรมกันครับ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณแม่กันนะครับ เราจะไปถึงคุณแม่กันไหมวันนี้ นู่นคุณแม่อยู่ตรงนู้น <laughs> เฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆไซเรนเฮดมาทางนี้เร็วที่จะไป ตามคุณแม่กันเร็ว ไวไวไว โอ้ยไปแล้วระวังชนนะระวังชนนะ เล็งด้วยเล็งด้วย แม่จะงงว่าเรามาทางนี้ได้ยังไง <laughs> อาหารมาแล้วครับเพื่อนๆไป เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือเทียบฝั่งทางคุณแม่ก่อนนะครับ
Okay.
ก็คือเราสามารถลงจากเรือแล้วเราก็ไปที่อาหารของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้เราถอยก่อนนะครับตอนนี้เราจะเข้าฝั่งแล้วนะเทียบท่าเทียบท่า เดี๋ยวเราไปรับน้ำดื่มกันก่อนนะครับ แอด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  มาแล้วครับตอนนี้ เรามาเทียบท่าแล้ว เหมือนคุณเรามาแล้วครับเทียบฝั่งแล้ว เราถึงที่ทานอาหารของพวกเราแล้วครับเราเดินทางโดยเรือครับ ไปครับตอนนี้อาหารของเราก็มากันแล้วนะครับนี่ ปลาทูนะครับหมึกผัดไข่เค็มนะครับ
ไปล้างมือได้ไหม
แล้วก็อันนี้ก็คือกะหล่ำปีผัดน้ำปลาโอเคครับตอนนี้เราก็ทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นรถกันต่อนะครับดูเจ้าเปาวิ่งไปโน่นแล้วไปตามเจ้าเปาไปครับนี่ที่นี้ก็จะมีไอติมโบราณแท่งละ5 บาทขายด้วยครับนี่เห็นไหมเพียบเลยครับเลือกรสได้ นี่เดี๋ยวพี่เขากำลังทำให้เราอยู่นะครับ นี่เราได้มาแล้วครับนี่สีแดง2อันสีส้ม1อันนะครับแล้วก็ เป็นเป๊ปซี่อีก1อันส่วนเจ้าเปาครับโน่นไปรออยู่ นะซึ่งเขายังชาร์จแบตอยู่นะครับ นี่แล้วเขาก็มีสีครับ กับรูปภาพไว้บริการให้น้องๆระบายสีด้วยนะ เต็มเลยครับโอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนรถมาแล้วนะครับอีกคันหนึ่ง <laughs> ไปแล้วก่อนเลยแล้วก่อน โหแรงจัดแรงจัด3 ชั่วโมงผ่านไป โอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนอุปกรณ์มาเป็นจักรยานแทนนะครับ โอ้โหอย่างแรงอ่ะ เฮ้ยเราพอด้วย เร็วมากครับเพื่อนๆรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวเลี้ยวไม่ทันเดี๋ยวเลี้ยวไม่ทัน <laughs> เบรกด้วยดิเบรกด้วย โอ้โหรถมันแรงจริงครับ ไปไปไปครับตามเจ้าเปาไปครับโอ้โห จักรยานคันนี้มันแรงมากครับ ไปครับตอนนี้ ตามเจ้าเปาไปครับ เร็วมากครับ นี่เจ้าเปากับจักรยานคันแรงครับไปแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ถึงทางตรงแล้วครับโอ้โหเจ้าเปาครับ กระฉูดไปแล้วครับโอ้โหเฮ้ยเสน่ห์กระสือตามเจ้าเปาอีกแล้วครับเร็วเร็วเร็วเจ้าเปาวิ่งไปวิ่งไปตามไปตามไป โอ้ย รอดมาได้ครับ ไปกันต่อโอเคครับเพื่อนๆก็คือเจ้าเปาบอกว่าให้คุณพ่อมาที่เล้าเป็ดครับเพราะมีความลับบางอย่าง ไปครับจะเจออะไรครับ อ๋อ นี่ไง ฝูงเป็ดอยู่ตรงนี้หมดเลยครับเพื่อนๆ โอ้ว่าแล้วทำไมว่าเราหาเป็ดไม่เจอครับ นี่มันอยู่ในเล้ากันนี่เองโธ่เอ้ย อ่ะโอเคไป ในที่สุดเราก็เจอเป็ดครับครบทุกขั้นตอนครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ มาแล้วครับตอนนี้เจ้าเปาครับโหพุ่งทะยานมาครับด้วยความเร็วแสงครับโอ้โหผ่านหน้ากล้องไปเย้าโอ้โหเสียงเงี้ยวเลยครับ โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Lemon Tree Cafe เป็นไงครับเจ้าเปาสนุกไหมครับ สนุกไหม
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะ
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ